สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่13ในรายการหนีบาปขอย้ำกับพุทธบริษัทไว้ก่อนเรื่องราวก็จะจบมันนานนักการหนีบาปจริงๆให้ยึดสังโยณสามรายการที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสก็คือการทำลายสัยชน์ข้อที่หนึ่ง ได้แก่มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายแล้วก็จำคำแนะนำขององค์สมเด็จพระผู้้มีพระภาคเจ้า,จาที่ทรงแนะนำกับคณะของเปสการีว่าเธอทั้งหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงจงอย่าประมาทในชีวิตคิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในวันพรุ่งนี้ ข้อนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงแนะนำให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอจะได้ไม่ประมาทในการสร้างความดีเพื่อหนีหนีนรกกันในข้อต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา,า,าทรงแนะนำให้ยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้า ความดีของพระธรรมคําคส,สอนของพระองค์และความดีของพระอริยสงฆ์ทั้งหลายหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรแนะนําให้ทุกคนทรงสินห้าให้บริสุทธิ์ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนจะพ้นจากอบายภูมิคือนรกได้แน่นอน ตอนนี้ไปก็ขอคุยกับบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระจินวนวรในเรื่องทั้งอานิสงส,ส์แห่งการนักษาสิงข้อที่หนึ่งตามที่พระเตมบบอกว่าปานาติปาตาเวระมณีสิกขาบดังสมาธิยามิก็แปลว่าขา้าพเจ้าขอสมาทานคืองดเว้นจะไม่มีการฆ่าสัตว์ตชีวิต ขอแถมว่าจะไม่มีการทรมานด้วย <c oughs> และไม่ฆ่าสัตว์ด้วยไม่ทำร้ายร่างกายของสัตว์ด้วยอย่างนี้จะดีกว่าเมื่อตอนที่สิบสองได้พูดมาถึงเรื่องของศีลห้าข้อที่หนึ่งแต่ยังไม่ทันจบก็หมดเวลาซึก่อนตอนนี้ก็ขอต่อกระบ,บรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ส่วนที่ยังค้างอยู่ก็หมายถึงว่าการรักษาสินห้าในชาติปัจจุบันแล้วก็ทราบแล้วว่าคนที่มีสินห้าเป็นปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งส,สินข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าเว้นจากการฆ่าสัตว์หรือทรมานสัตว์ทำร้ายร่างกายสัตว์สินทุกข้อจะต้องมีธรรมะแทรกอยู่เสมอ สิ่งข้อที่หนึ่งนี่กับกำหนดสิบเหมือนกันธรรมะที่แทรกอยู่ในสิ่งข้อที่หนึ่งหรือกำหนดสิบข้อที่หนึ่งก็ได้แก่เมตตาความรักกรุณาความสงสารทอดโกสินห้าว่ามาแล้วทอนนี้ว่ามาถึงคนคนที่บุคคลรักษาสิ่งข้อที่หนึ่งได้ ในชาติปัจจุบันมีผลไปยังไงเป็นยังไง,ง,ไงพูดมาแล้วในในตอนที่ส2บสองตอนที่13านี่ขอพูดถึงคนที่พึงได้หรือผลที่พึงได้ในชาติต่อไปถ้าขณะใดจิตขมันดาท่านพุทธบริษัททรงอารมณ์ความดีความเยือกเย็นได้แก่เมตตาความรักกรุณาความสงสาร แล้วก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทรมานสัตว์จิตใจเขาบุคคลนั้นจะมีความเยือกเย็นมากเห็นว่าคนมีเค,ความเมตตาความรักก็ดีมีกรุณาความสงสารก็ดีท่านน้นหลายเหล่านี้หน้าตาแช่มชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติเห็นหน้าใครก็มีแต่การยิ้ม การยิ้มนี่บอกว่าเป็นคนใจดีและคนเราทุกคนบรรดาท่านผู้ริษัททั้งหลายอาตมาก็พูดไปว่าทุกคนแต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้สำหรับอาตมาเองเห็นใครเขายิ้มก็เราก็ชื่นใจ <c oughs> บางทีคนที่มีศักดิ์ศรีใหญ่ มีวาสนาบารมีสูงพอที่เราจะพึ่งพาอาศัยได้หรือคนที่มีรูปร่างหน้าตาสวยสดกดงามควรที่จะรักได้แต่ว่าท่านหรือเธอทั้งหลายเหล่านั้นยิ้มไม่เป็นพวกเราก็ต้องเดินหลีกท่านทั้งหลายจะหลีกก็ไม่หลีกอธตมาไม่ทราบแต่อาตมานี่หลีกแน่คนยิ้มไม่เป็นนี่ไม่ครบแน่ เอาถือขึงคบคนประเภทนี้เข้าเราก็กลุ่มไปด้วยเห็นหน้าเธอทีไรหน้าเธอก็คล้ายๆกันหน้าเสือในครัวบ้างหน้าวัตถุตักแกงบ้างหน้าเหมือนหน้าเหมือนกับผ้าชนะตักข้าวบ้างอย่างนี้ดูไม่ไหวดูไม่ไหวถ้าสมัยก่อนเมื่อเป็นหนุ่ม ยังไม่แก่และยังไม่บวทคนประเภทนี้ไม่ครบเลยแต่ว่าสมัยนี้ความเป็นพระถึงแม้ว่าจะมีการครบหาสมาคมบ้างก็ต้องคบกันอย่างผิวเผินเพราะเธอหน้าของเธอไม่ทําให้เราชื่นใจตอนนั้นหลายฟังอย่างนี้ก็คิดว่าลุงตาแก่ที่กิเลสมาก ก็ต้องขอตอบว่ากิเลสจริงๆเมื่อเกิดออกคลอดจากคาันมารดากิเลสเท่าพวกทันหรือบางอย่างอาจจะมากกว่าวกทันก็ได้การเกิดวันนี้ทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่มีกิเลสคนที่จะมีกิเลสหรือไม่มีกิเลสก็ตามแต่จิตใจก็ยังเป็นจิตใจเดิมความรู้สึกก็เหมือนความรู้สึกเดิม เห็นหน้าคนที่มีการยิ้มแย้มสมสัยทุกคนก็ต้องแช่มชื่นเหมือนกันอย่างพระอาหารหันต์ท่าคนคงจะชอบใจคนยิ้มแต่คนไม่คงไม่เกลียดคนไม่ยิ้มแต่เห็นคนยิ้มไม่เป็นคงจะไม่เกลียดแต่หน้าอาจจะสลดใจมากกว่าคงจะสงสารน่าโอนหนอคนนี้ไม่น่าจะฆ่าตัวเองเลย ทั้งนี้พะอะไรเพราะว่าคนที่ยิ้มไม่เป็นคนที่คบหาสมาคมก็มีน้อยคนที่มีความจำเป็นจริง,รงๆเขาจริงจะคบเขาหวังประโยชน์ในการช่วยเหลือเขาเขาจึงจะเข้าหาแต่ถ้าประโยชน์ได้แล้วเขาคงไม่ไปหาคนหน้าใหมา่ยิ้มต่อไปถ้าจะเข้าหาไปใหม่ก็ต้องเข้าหาเพื่อต้อง,อง,องการความช่วยเหลือ ก็รวมความว่าคนไม่ยิ้มนี่ขาดทุนหาคนรักยากหาคนชอบใจยาก <c oughs> มาพูดุณนอดีตสง่ายิ้มปัจจุบันเพราะใจดีเมตตาความรักกรุณาความสงสารมีอยู่ประจำใจจึงเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการทรมานสัตว์เว้นจากการประทุษร้ายร่างกายสัตว์ คำว่าสัตว์นี่หมายถึงคนด้วยถ้าตายจากโลกนี้ไปแล้วขณะที่เธอจะตายหรือขณะที่ท่านจะตายถ้ากำลังใจก็้องอย่าสดชื่นอนาาเมตตาความรักกรุณาความสงสารจิตไม่มีการดุร้ายมีแต่จิตชื่นบานตื่นเริงหันษา ใจเปี่ยมชุ่มชืม่นไม่ได้เมตตาะกรุณาทั้งสองระการท่านประเภทนี้ตายแล้วลงนรกไม่เป็นเอากันชาติเดียวนะเอากันชาติปัจจุบันว่าตายแล้วลงนรกไม่เป็นถ้ากําลังใจเขาตั้งอย่างต่ําก็ต้องเปทวาดาบสรราาาานสวรรค์ยิ่งกามาวจรสวรรค์ถ้ากําลังใจความเมตตา ราณีของท่านเข้มคนก็ต้องไปเกิดเป็นพรหมรวมความความว่าท่านตายเมื่อไรท่านมีความสุขกว,นนว่าสมัยที่เป็นมนุษย์เพราะสมัยที่เป็นมนุษย์นี่เอาอะไรสุขจริงไม่ได้ความหิวก็เป็นความทุกข์การปวดอุจาระปัสสาวะการปวดอุจาระปัสสาวะก็เป็นความทุกข์ การกระทกกบกระทั่งอาร,รมณ์ที่ไม่ชอบใจก็แ็กกายของความทุกข์การประกอบกิจการงานมีความเหนื่อยยากก็เต็มไปด้วยความทุกข์ความป่วยไข้ไม่สมบายก็เต็มไปด้วยความทุกข์ปิยโตชายเตโสโก,โก <c oughs> ปิยโตชายเตไปยังพยังความรักมีที่ไหน ความทุกมีที่นั่นความรักมีที่ไหนอันตรายมีที่นั่นกำลังใจนำไปหาอันตรายด้วยความทุกไม่เกิดประโยชน์ความว่าควาการพลัดพราาจะของรักของชอบใจก็เป็นทุกข <c ười> ์ <c oughs> การถูกทรมานร่างกายจะโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนตามการเวลาถ้าถึงวาระที่จะต้องตาย การประเภทนั้นจะทรมานมากที่สุดทุกข์มากที่สุดก็ากตายรวมความว่าการทรงชีวิตอยู่ไม่มีอะไรดีก็จะมีดีอยู่อย่างเดียวถ้าเราเป็นคนฉลาดไม่ประมาทในชีวิตที่คิดว่าจะตายไว้เสมอยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทรงศีลให้บริสุทธิ์ อย่างนี้ไปสวรรค์กันแน่ฉะ <c oughs> นั้นเมื่อท่านที่มีความเมตตาปราณีท่านตายอย่างเร็วที่สุดท่านก็ไปสวรรค์สวรรค์ก็มีความสุขพรหมก็มีความสุขอย่างกลางท่านไปเป็นพรหมการเกิดเป็นเทวดาก็ดีการเกิดเป็นคนก็ดีไม่มีคำว่าเด็กเกิดปุ๊บร่างกายจะเป็นหนุ่มเป็นสาวทันที ร่างกายของเทวดากระผมไม่มีการแก่เกิดวันแรกหนุ่มสาวเท่าไรอยู่นานเท่าไรก็ตามจะมีสภาพอย่างนั้นความหนาวในเทวดากับพรมก็ไม่มีความหิวกระหายก็ไม่มีความป่วยไข้ไม่สมบายก็ไม่มีความแก่ก็ไม่มีความเหน็ดเหนื่อยของร่างกายของเทวดากับพรมก็ไม่มี รวมความว่ามีสุขจริงๆที่ท่าน,านเรียกว่าสุขติไปสู่แดงของความสุขอันนี้ก็เป็นสงฆ์จะเมตตากรุณาทั้งสองด้ยการในสิ่งข้อที่หนึ่ง่อเวลาที่ท่านจะต้องจากความเป็นเทวดาหรือพรหมในเมื่อบุรหมดบุญบาบรามีลงมาคนที่มีเมตตานี่ไม่ไปอบายภูมิแน่ ก็ต้องมาชนฝังอยู่ที่มนุษย์มนุโลกกลับมารับความทุกข์ในความเป็นมนุษย์ใหม่แต่ว่าการทุกข์ในเป็นมนุษย์ไม่เท่าไม่เท่าทุกข์ในอบายภูมิพอมาถึงโลกมนุษย์แล้วจะได้อะไรบ้างสิ่งที่ตนได้อาการของความทุกข์เราไม่พูดกัน เอาผลของความดีที่มีความเมตตาความรักกรุณาความสงสารเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการทรมานสัตว์เว้นจากการทางกายทำร้ายร่างกายสัตว์อาการอย่างนี้ผลที่จะได้ก็คือหนึ่งผลก็เมตตาความรักท่านผู้นั้นจะมีรูปร่างหน้าตาโสูดทรงสะสวยมาก ขอให้ทุกคนโปรดทราบว่าคนที่เกิดมาแล้วเขาสวยสดทรงดีดีไม่ดีก็ประกวดความงามชนะความงามเสียด้วยท่านประเภทนี้สมัยที่เป็นมนุษย์ชายก่อนท่านมีเมตตาความรักเป็นปกติอารมณ์คิดประทุสร้ายของคนอื่นใดหายยาก จะตอบว่ารม์นิพคธดปทุสรายคนอื่นไม่มีนั้นไม่ได้เพราะยังไม่ใช่พระอนาคามมีถ้าเป็นพระอนาคามีก็ไม่ต้องมาพบกับความเป็นมนุษย์อีกไปเป็นเทวดาพระวผมก็ต่อไปก็นิพพานไปเลยในคนนีเมีตามีเมตตาความรักกุณามีเมตตาความรักกุณาความสงสารในชาติก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ จากความเป็นมนุษย์ชาติก่อนของท่านส่งผลเห็นชัดว่าเป็นคนทรงสวยรูปก็สวยผิวว็วสวยคำว่าผิวสวยจะสวยตามในเขตที่เขาต้องการบางเขตต้องการผิวขาวผิวท่วานก็จอยขาวบางเขตต้องการผิวเหลืองถ้าไปเกิดในแดนสีเหลือง บางเกตต้องการผิวดำแต่ดำสนิทไม่มีเิือมรอยก็จะเกิดในแดนนั้นรวมความว่าเกิดในแดนไหนก็ตามเป็นคนสวยคนแดนนั้นสวดทรงก็สวยผิวพรรณก็สวยหน้าตาก็สวยมีความยิ้มแย้มแจ่มใสติดมาจากชาติก่อนชาติที่หลังเกิดมานี้ก็ยิ้มต่อไปแล้วก็เป็นที่รักของบรรดาประชาชนทั้งหลาย ทั้งคนทั้งสัตว์เห็นข้าวก็รักในท่านเพราะสบุญบาร,รมีเมตตาความรักกุณาสงสารเดิมของท่านมีอยู่ติดตามมาและในการต่อไปถ้าว่าไม่เคยฆ่าสัตว์เลยแล้วมีบ้างในการตีบ้างตรมานบ้างเล็กๆน้อยๆท่านผู้นี้จะไม่มีโรคไม,ไม่มีโรคมีภัยเลย จะไม่มีการป่วยไข้ไม่สมบายเลยในการเกิดมาเพราะการป่วยไข้ไม่สมบายที่มันดาท่านพุทธบริษัทมาจากการฆ่าสัตว์หรือทรมานสัตว์การไม่เคารพในสินข้อที่หนึ่งนี่แหละเป็นปัจจัยให้มัเกิดการป่วยไข้ไม่สมบายฉะนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่เคยมาพบอาตมาก็ขอร้องว่าช่วยหน่อยเถอะเวลานี้ป่วยไข้ไม่สบายบางท่านไม่ใช่ขอร้องและท่านนั่งหลายก็ไม่มาฟ้องท่านนั้นหลายมาซ้อมอาตมาก็ให้และขอโทษในคําว่าซ้อมเนี่ยซ้อมไม่ใช่เหมือนกับคนที่เขาซ้อมคือชกกันไม่ใช่อย่างนั้นชกแล้วตีแล้วต่อยแล้วทุบไม่ใช่อย่างนั้น จะว่าซ้อมหรือจะว่าต่อว่าก็ได้แต่ความจริงท่านไม่ซ้อมไม่ต่อว่าตาธรรมาผู้เดียวต่อว่ายันพระพุทธเจ้าเลยมีหลายท่านที่มีอายุมากแล้วท่านป่วยไข้ไมส่สบายอยู่มากเห็นจะเป็นนานแสนานานในที่สุดเมื่อท่านมาถึงท่านก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พอมาถึงก็ไม่รอแล้วหลวงพ่อเจ้าคะทําไมฉันป่วยมากนักเป็นมานานแล้วไม่รู้จักหาย <c oughs> ก็ทิ้งก็ทอดพระปาก็ทอดสังฆทานก็ทําบายก็ใส่สลายก็สร้างโบสถ์ก็สร้างกุฏิก็สร้างบุญทุกอย่างทําหมดแต่พระไม่เห็นช่วยให้ปัดเป่าให้พ้นจากอันตรายคือการป่วยไข้ไม่สมบายเลย รอพระเ็ให้ท่านจวกพระคําว่าพระคําเดียวในบรรดาท่านพุทธบริษัทพระตั้งแต่องค์แรกคือพระพุทธเจา้าถึงองค์สุดท้ายพบกันเป็นแถวไปหมดโดนต่อว่าโดนต่อว่าอาตมานั้นไม่โกรธเยนึกว่าอาตมาเป็นพระอราหารันต์หรือพระนาคามีนะ ที่ไม่โกรธเนี่ยเข้าใจว่าคนป่วย,ยไข้มาสบายเนี่ยย่อมมีอารมณ์เดือดร้อนเป็นของธรรมดาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาตมาก,ก็เป็นคนป่วยเป็นปกติขณะที่พูดอยู่นี่ก็ป่วยเวลานี้ปีนี้คันพศี่คือสอ2 8นี่คือ2528 ลงสราเวลาทำบุญวันพระไม่ได้แม้ตแต่เดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่14พฤศจิกายนแต่วันที่14พฤศจิกายน2528จอทั้งถึงเดือนกำลังที่พูดอยู่นี่เป็นวันที่18ธันวาคม2528ยังไม่สามารถจะลงแสดงมะธรมทิสนาทิสลาได้เลย ปีนี้มันป่วยจริงๆป่วยยาวขั้นถึงขั้นตายกันหลายวาระถึงสี่ครั้งมันทรมานอย่างหนักอาตมาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่พูดอย่างนี้จะคิดว่าเป็นพระอรหันตะ์จะผิดเรียกว่าจะผิดเป้าหมายคำว่าเรื่องธรรมดาก็หมายความป่วยเสียจนชิน วันไหนไม่ป่วยไม่มีแต่งแต่อายุ28เไปต้นมาป่วยเป็นปกติ๋ยวพูดง่ายๆก็ไปอาชีพป่วยในเมื่อการป่วยเป็นปกติอย่างนี้จะเห็นใจคนป่วยฉะนั้นญาติโยมที่จะมาต่อว่าจะไม่อยากไม่นึกเติมหนิท่านเลยแต่ว่าสงสารท่าน สงสารพราออะไรเพราะว่าโทษปาณาติบาตในชาติก่อนท่านฆ่าสัตว์หรือทรมานสัตว์ไม่มากที่ฆ่าคงไม่มากนักแต่สัตว์ที่ถูกทำร้ายและถูกทรมานน้ำมากโทษอันนั้นยังให้ผลท่านมาป่วยมากแบบอัตมาที่เวลาเทศก็หาว่าเอาตัวยกตัวเข้าไปเปรียบเทียบที่ไม่ได้เทศที่นั่งคุยกัน นั่งคุยกันไม่ใช่ของแปลกเราไมา่โชว์ความชั่วกันอาตมานี่ใช่ก่อนคงชั่วมากในการป่วยไข้ไป็สบายที่กระทบกระทังมากการร่วงความอาการทรมานสัตว์มากก็เราก็ป่วยมากแล้วก็ป่วยนานถ้าทรมานสัตว์น้อยก็ป่วยน้อยแล้วก็ป่วยไม่นานที่ได้ขั้นของการทรมานนะั้นทำร้ายนะ อันนี้ว่าการถึงการฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเอากันตายเลยท่านบอกว่าบุคคลน,นี้ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเป็นอาชินกรรมที่ท่านพูดเป็นคําบังเพยตมามภาษาชาวบ้านบ่าววันดีไม่ละวันพระไม่เวน้นท่านประเภทนี้ถ้าไปเกิดในชาติต,ต่อไปท่านจะไม่เห็นแสงพระอาทิตย์เลย แสงพระอาทิตย์เนี่ยแสงพระจันทร์ไม่ได้เห็นหน้าบิดามันดาของท่านท่านไม่มีโอกาสโผล่มาเห็นทั้งนี้เพราะอะไรเพราะแทงในท้องเวทันเห็นเดือนเห็นตะว,วันท่านก็แทงแล้วตายแล้วต่อมาท่านกำลังบาปเบากว่านั้นนิดหนึ่งวันดีไม่ละแต่วันพระเวนท่านประเภทนี้เพราะคลอดจากคันมันดาก็ตาย อาจจะลอดปุ๊บตายปั๊บหรือลอดมาในวันสองวันตายก็ได้คันเภทนี้จำไว้ดีนะต่อมาถ้าบาปน้อยกว่านั้นอีกหน่อยค่าน้อยไปกว่านิดแต่ยังมากอยู่เป็นเด็กพอเดินได้แข็งก็ตายค่าสัตว์น้อยกว่านั้นอีกนิดหนึ่งเป็นเด็กที่แข็งแรงใกล้จะหนุ่มก็ตายจะหนุ่มจะสาวน้อยกว่านั้นอีกหน่อยพราะหนุ่มสาวเต็มตัวก็ตาย น้อยกว่านั้นอีกหน่อยหนึ่งพอเป็นวัยกลางคนก็ตายน้อยกว่านั้นเหลือหน่อยๆเป็นบาปไม่มากนักฆ่าไม่มากนักอายุถึงอายุขายจึงตายหรือเดยอายรอรเลยอายุขายจึงตายนี่ว่ากระทั่งได้ความตายบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่างหลายมีหลายท่านมาคำนึงพึงคิดว่าคนที่เกิดตัวเล็กนิดทําไมจึงตาย มาถามกันเยอะน่าสงสารเด็กบางท่านกับอกว่าเด็กมันมีบุญยังไม่มีการทรมานมากก่อนตายแต่ความจริงไม่ใช่นั่นคือโทษปาณาธิบาตติดตามมาโปรดทราบไว้ด้วยความจริงคนริษัที่ตายไม่น่าจะร้องไห้ไเพราะว่าไม่มีใครอยากตายมันตายของมันเอง ในเมื่อเราเองเราก็ห้ามความตายไม่ได้คนอื่นตายเราจะร้องไห้ทำไมไม่ควรจะถือประเพณีการร้องไห้ควรย่าเป็นครูเอาเป็นครูสอนเราว่าถ้าเด็กกว่าเรามากเท่าไรแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าที่ขั้นนาดเด็กกว่าเราเขายังตายแต่เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่กว่าทำไมจะไม่ตายความตายอาจจะถึงเราในวันพรุ่งนี้เอาเป็นครูไปเลยนั่นว่าถึงโทษนั่นว่าถึงคนมั้งละ คุณของท่านที่ไม่ไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตไม่เคยฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเลยอันนี้เกิดมาในชาตินี้อายุยาวเลยอะเรียกว่าเลยอายุไขเวลานี้อายุไข75ปีท่านหลายเ่านี้อาจจะร้อยปีเศษอันนี้ท่านที่ไม่ทรมานสัตว์ท่านจะไม่มีการป่วย,ยไข้มาสบาย ากว่ามีการฆ่าสัตว์น้อยอายุก็มากหน่อยแต่ไม่อาจจะไม่เต็มอายุไขเป็นต้นเรื่องความมันนอกจากจะเป็นคนสวยแล้วก็เป็นคนเมย์อยู่ยืนนานแล้วไม่มีโรคภัยไข้เจ็บปวดเบียดเบียนถ้าไม่ฆ่าไม่ทรมานและไม่ทําร้ายร่างกายสัตว์นึ่งขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผู้เป็นสาวกของค์สมเด็จพระจอมไตร ท่านที่ต้องการหนีนรกการหนีนรกด้วยวิธีหนึ่งคิดว่าความตายจะถึงเราในวันนี้รวบรักความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจา้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์อันนี้เราหนีความตายได้ชาติเดียวชาติต่อไปเท่าเราลืมอการนี้มันก็ต้องลงนรกกันเหมือนกันนรกมันตามทัน หากว่าเรารักษาศีลได้ทรงตัวทั้งห้าข้อถ้ารักษาได้ห้าข้อสนแสดงว่าเป็นการกั้นกำแพงห้าชั้นทถ้าเรารักษาได้ข้อเดียวก็เป็นกำแพงชั้นเดียวถ้ากำแพงชั้นเดียวหรือตอนเดียวเนี่ยบังเอิญเป็นสุดกำแพงไปมันลงนรกได้เหมือนกัน นี่ขอมรนดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหากว่ายังจะทรงศีนได้ข้อเดียวก็ทรงให้มั่นคงทำกำาลังกำลังใจให้ส่งเสริเขั้นตา,าขั้นของชาญ <c oughs> คำว่าชาญไปยังไงชาญนางป,ประการเพ่ง <c oughs> ท่านแปลแบบนี้ปแปลมตามศัพท์ไม่หนักใจแต่นหนักัญญานิดว่ามานั่งเพ่งกันจะไหวหรือหูตาแสบไปหมด มีหลายท่านบอกให้ไปดูภาพพระพุทธรูปนั่งท่านน้ำตาไหลไปเลยตาแสบเพราะว่าถึงกําลังใจเมตตารุณนายความรักทำานื่งฌานเป็นยังไงให้จิตทรงอารมณ์ให้เข้าใจว่าชานคืออารมณ์ชินชินกับความรักชินกับความเมตตาชินกับการให้อภัยกับคนรัศดท,ที่มีความผิด ไม่คิดอยากจะประทธร้ายไครแต่อาจจะต้องคิดนะยังไม่เปียน,นาคามีแต่ถึงอไรก็ดีถ้าคิดแล้วก็เลิกง่ายไม่ทําร้ายจริงๆไม่ฆ่าจริงๆไม่ทรมานจริงๆถ้าจิตใจทรงอยู่อยู่อย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัทชายหญิงยังไงยังไงกําแพงชั้นที่หนึ่งก็สามารถกันนรกได้แต่ยังไม่ถือว่าทุกชาติ เอาแค่กันแค่ชาติเดียวก่อนถ้ากั้นกับแพนถึงห้าชาติอีกกันกันรกทุกชาติเลยบาปตามไม่ทันแน่ดันมาไม่ถึงเมื่อในเมื่อมองดูเวลาบรรดาท่านพุทธบริษัทน้งหลายเห็นเวลาก็าไป29นาทีเศษก็ต้องขอลาบรรดาสาวกออคงสมเด็จพระบรมโลกรเจดที่กำลังนั่งฟังอยู่นี้ ในงวดหน้าตอบฝ่ายฟังกันใหม่ถ้ายัางมีความประสงค์ขอบรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านยังมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พุนผลและจงไปด้วยจาตุลพิตรพรชัยทั้งสีประการมีอายุวันนะสุขาพระละและปฏิภาณหากทุกขัน้นเพิ่มประสงค์สิ่งใดก็ขออันส งความปรารถนาจนทุกประการสวัสดี